รถ ฮอนด้า ซิตี้ นะคะ ปี 2010 เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเกียร์ปกติดีนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ ทรงสวยนะคะ ปีไม่ลึกค่ะทุกท่านกลางๆนะคะ เป็นรถปี 2010 เครื่องเกียร์ปกติช่วงล่างดี ภายในสะอาดขับใช้งานได้เลยนะคะ เอกสารพร้อมโอนค่ะ ราคา 125,000 บาทค่ะ สนใจทดลองขับก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่แถวต้นหว้า จังหวัดพิษณุโลกนะคะคันนี้ เกียร์ออโต้กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แผงประตูสวยเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ คอนโซลเช่นกันค่ะทุกท่าน สนใจเน้นโทรนัดหมายล่วงหน้าอัปเดตสถานะของรถก่อนนะคะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ หรือต้องการเจรจาต่อรองอย่างไร ให้นัดไปดูรถตัวจริงและต่อรองหน้างานได้เลยนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ